ไม่ไหว ต้องใช้โต๊ะ สวัสดีครับกินยำพี่น้อง ยำปูม้า นี่ครับ จะเลอะเทอะหน่อย เป็นไรเนาะ ยำปูม้าใส่มาม่า มีมะม่วงสามรส ข้าวเย็น น้ำยำ ช่วยกดติดตาม ป๋าเหน่ง Channel เด้อ YouTube ยูทูบเบอร์ YouTube หน้าใหม่ ไม่ค่อยได้ลง มีเวลาลง ว่างๆก็เอาลง เผ็ด
กินเนี่ยปู
ปูม้า จำจำ ยำทั้งเปียกแล้วก็คายทิ้ง <laughs> เผ็ดกินน้ำกัน โอ้ย
เขากินกินกันแจกเขาเนี่ย
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดติดตามในเด้อ YouTube ช่วงช่องป๋าเหน่ง Channel กดไลค์กดแชร์ กดไลค์คอมเมนต์ อันไหนไม่ดีแนะนำได้ด้วยครับ อยากทำช่อง YouTube แต่ไม่มีเวลา เมตตาสงสารผู้เฒ่าแก่ๆ <laughs> พัดลมเป่าแรงมากครับ เนี่ย เนี่ยแตกเนี่ยแตกเลยเผ็ด รสจัดจ้านดูพริกเนี่ย อืม อร่อยปากแต่แสบดาก เขาเขาว่า นี่ครับยำ รสจัดจัด อร่อยปากแต่แสบดากนี่แหละครับ โคตรเผ็ด เหี่ยแตกเหี่ยแตน โอ้ เผ็ด ขาประจำครับ ร้านนี้ ซื้อสำเร็จรูปมาหกสิบบาท ไม่เยอะมาก กินโชว์สักคำ อื้อหือ เผ็ด